ไวมากครับ ก็รถก็สวยถูกใจพนักงานก็ดีครับ
สวัสดีค่ะพี่นิ่มวันนี้มารับรถอะไรคะ
Altis 1.8G ครับ อ๋อ Facebook ครับ สวยครับ สวย ไวมากครับ ก็รถก็สวยถูกใจพนักงานก็ดีครับ ตั้งแต่เซลล์ยันพนักงานทำความสะอาดเลย <laughs> ดีทุกคนครับ มาดูรถได้ครับที่ทีอาคารถสวยทุกคันครับ เซลล์ก็ใจดีพนักงานทุกคนก็ใจดีครับ
ขอบคุณลูกค้านะคะ ขอให้ลูกค้าร่ำรวยเงินทองค่ะ มีแต่สิ่งดีๆ คิดสิ่งใดสมใจปรารถนาทุกประการนะคะ เดินทางปลอดภัยจากใจพวกเราชาวทีอาคานะคะกราบขอบพระคุณค่ะ